สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับรายการเจาะใจคืนนี้ยังคงอยู่ในช่วงเนื้อหาดีๆของโครงการพิเศษเนื่องในวาระครบรอบปีที่ ยี่สิบสี่ ของรายการเจาะใจนะครับนั่นก็คือโครงการเจาะใจแสงแรกครับและในสัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวความรู้จากหลวงพ่อที่ท่านเป็นพระฝรั่งครับที่เคยมีคำถามกับตัวเองว่ามนุษย์เกิดมาทำไมและทำไมมนุษย์เกิดมาแล้วต้องมีความทุกข์อยู่ตลอดผจญกันไปผจญกันมาอยู่อย่างนี้ ท่านหาคำตอบตั้งแต่ที่บ้านของท่านและหาตั้งแต่โลกตะวันตกจนเดินทางมาที่โลกตะวันออกอย่างบ้านเรามาหาคำตอบนี้ท่านคือพระอาจารย์ชยสาโรนะครับเราจะมีพิธีกรพิเศษน้องวรรณสิงห์ประเสริฐกุลครับจะพาท่านผู้ชมไปขอความรู้จากท่านที่บ้านบุญไร่ทอสีจังหวัดนครราชสีมาครับ
สวัสดีครับพี่ดูครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพระอาจารย์ชยสาโรกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับอยากให้เล่าถึงชีวิตตอนเด็กๆให้ฟังหน่อยครับการเติบโตมาในสังคมตะวันตกนะครับ
อาตมา เป็นผู้มีบุญ ตรงที่ว่าป่วยตลอด เป็นโรคหืดหอบตั้งแต่ อายุหนึ่งขวบถึง สิบสี่ขวบ ที่ว่าเป็นบุญ เพราะว่า ต้องใช้เวลาที่บ้าน มากกว่าที่โรงเรียน
ครับ
ได้เกิดนิสัยชอบอ่านหนังสือชอบคิดค้นคว้ามากกว่าเด็กผู้ชายทั่วไป ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นผู้ที่ไม่เคยสนใจศาสนา
ครับ
หรืออย่างน้อยศาสนาประจำชาติรู้สึก รับไม่ได้
ครับ
ตั้งแต่เด็ก
คือศาสนาคริสต์ใช่ไหมครับ
ศาสนาคริสต์ไม่ถูกจริตเพราะเราเป็นคนจะมีเหตุมีผลพอเจออะไรที่ รู้สึกว่าไร้เหตุผลมันก็รับไม่ได้
ครับ
อายุสิบสี่ สิบห้าเราคิดว่าเราเกิดมาทำไมเพื่ออะไร ชีวิตที่ ดีงามและชีวิตที่ดีที่สุด เป็นอย่างไร
ครับ
หรือว่ามันสามารถพูดได้ว่าชีวิตอย่างนี้มีคุณภาพมากชีวิตอย่างนี้มีคุณภาพน้อย และถ้าเราพูดได้เราจะเอาอะไรเป็นเครื่องเปรียบเทียบเครื่องวัดคุณภาพของชีวิตคน อันนี้เป็นคำถามข้อหนึ่งที่สนใจมาก ข้อที่สองก็คือทำไมโลกมันเป็นอย่างนี้ ในเมื่อทุกคนเกลียดทุกข์รักสุข โลกเต็มไปด้วยการเอารัดเอาเปรียบความไม่ยุติธรรม ความโหดร้ายการรบราคาฟันกัน เกิดความสงสัยว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้จำเป็นไหมต้องเป็นอย่างนี้เป็นแผนการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นชะตากรรมของหมู่มนุษย์
ครับ
หรือจำเป็นไหมที่จะต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอย่างนี้ถ้าโลกดีกว่านี้ได้ เราแต่ละคนควรจะมีบทบาทและควรจะรับผิดชอบในการทำโลกให้ดีขึ้นตรงไหนอย่างไรบ้าง เกิดความสงสัยในลักษณะอย่างนี้หลายข้อ วิธี หายสงสัยคืออ่านหนังสือ ก็อ่านหนังสือทั้งประวัติศาสตร์ทั้งปรัชญาทั้งจิตศาสตร์จิตวิทยามากมาย จนกระทั่งได้เจอคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วรู้สึกตั้งแต่ต้นเลยว่าใช่ใช่เลย
ในสังคมที่พระอาจารย์อยู่ตอนนั้นคือสังคมตะวันตกนะครับ
อืม
โอเคศาสนาคริสต์อาจจะไม่สามารถตอบโจทย์ของพระอาจารย์ได้แต่ก็มีนักปรัชญามากมายที่พยายามอธิบายโลกอย่างที่พระอาจารย์สงสัยว่าโลกเกิดขึ้นมาทำไมความเป็นอยู่ของมนุษย์คืออะไรศีลธรรมคืออะไรความดีงามคืออะไรสิ่งเหล่านั้นได้ศึกษามาก่อนมาเจอธรรมะไหมครับ
อืม อืม ศึกษาเหมือนกันไม่ประทับใจ แล้วที่สำคัญคือพออ่านปรัชญาของใคร แล้วอาตมาต้องค้นคว้าในประวัติของผู้ แต่ง ว่าในชีวิตเขามันตรงกันตามที่เขาสอนคนอื่นหรือไม่
เขาเป็นสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่าใช่ไหมครับ
เขาสามารถทำสิ่งที่เขาสอนคนอื่นได้ไหม แล้วไม่เคยเจอเลยฮะนี่ฮะอาตมาก็แค่วัยรุ่นนะไม่ใช่ว่าเป็นคนมีสติปัญญาอะไรมากมายแต่ในความเห็นของอาตมามันก็มีอะไรที่ผิดๆถูกๆแต่พอมันเจอคำสอนพุทธเจ้าไม่มีที่จะตำหนิได้เลยฮะทุก
ครับ มันฟังดูจริงทุกประการใช่ไหมครับ
ใช่ฮะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้อ่านเจอในหนังสือเล่มแรกที่ประทับใจตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาถึงทุกวันนี้ก็คือ ทุกข์ของมนุษย์ เกิดขึ้น เพราะ มนุษย์เราไม่เข้าใจตัวเอง เพราะไม่เข้าใจชีวิต ตามความเป็นจริงแล้วก็เกิดความอยาก ต่างๆซึ่งเรียกว่าตัณหา
ครับ
ตราบใดที่เราไม่เข้าใจตัวเองไม่ฝึก จิตใจตัวเองทั้งๆที่เราเกลียดทุกข์รักสุขก็จริง เรามักจะดำเนินชีวิตในทางตรงข้ามสร้างทุกข์ <laughs> แล้วก็ทำลายความสุขหรือไม่เข้าถึงความสุขที่ควรจะเข้าถึง แต่ที่สำคัญที่สุดคือคือปรัชญาต่างๆในโลก เท่าที่ เรียนมามักจะเน้นในอุดมการณ์
ครับ
ว่ามนุษย์ที่ดีเป็นอย่างนั้นมนุษย์ที่ดีรักคนอื่นมนุษย์ที่ดีมีความเมตตากรุณามีความซื่อสัตย์คือสอนว่ามนุษย์ควรจะเป็นอย่างไร
ครับ
แต่พอเรายอมรับในหลักการหรือว่ารู้สึกประทับใจซาบซึ้งใจพอเราอ่านต่อว่าแล้วทุกวันนี้ที่เรายังมีโลภมีโกรธมีหลงมีสิ่งไม่ดีมากมายแล้วจะพัฒนาตัวเองให้เปลี่ยนตัวเองจากที่เป็นทุกวันนี้ให้เป็นอย่างที่ลัทธินั้นและศาสนาสอนปรากฏว่าแทบจะไม่มี
ไม่มีวิธีการให้
ไม่มีวิธีการเพราะฉะนั้นเอกลักษณ์สำคัญของพุทธศาสนาคือมีวิธีการ
ครับ อืม
และก็ไม่ได้เริ่มต้นจากอุดมการณ์
ครับ
แต่เริ่มต้นจากสิ่งที่เราเห็นได้ในชีวิตประจำวัน
คือกิเลสตัณหาสภาวะปัจจุบันนะครับ
มีไหมทุกทุกวันนี้มีทุกข์ไหม
ครับผม
ทุกข์เพราะอะไรใช่ไหมคือไม่ใช่เรื่อง
อืม
เนื้อฟ้าเรื่องเรื่องที่จะต้องเชื่อไว้ก่อนคือ
ครับ
สิ่งที่ทางพุทธศาสนาให้เชื่อคือเชื่อในศักยภาพของตัวเองในเรื่องการละบาปบำเพ็ญกุศลการชำระจิตใจของตนให้ขาวสะอาด นั้นถ้าเราเชื่ออย่างนั้นเราก็ลองดู เราก็ทำให้ กิเลสน้อยลงได้ไหม
ครับ
ทำให้สิ่งที่ดีที่ไม่เคยมีมาก่อนปรากฏได้บ้างไหมพอเราได้เห็นชัดเลยว่าเออเมื่อเราปฏิบัติตามที่พุทธเจ้าสอนสิ่งที่ไม่ดีถึงจะไม่หายก็น้อยลง
ครับ
สิ่งที่ดีที่ไม่เคยมีก็มีปรากฏขึ้น นั้นเราก็อนุมานว่าถ้าอย่างนั้นถ้าทำต่อ เอกิเลสก็คงจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆสิ่งที่ดีก็ต้องเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนั่นก็เป็น
เกิดจากการทดลองเองใช่ไหมครับ
ก็เป็นศรัทธาที่เกิดจากการทดลองในการพิสูจน์เป็นระยะระยะ
แล้วในสังคมที่พระอาจารย์อยู่ตอนนั้นนะครับคำถามเกี่ยวกับชีวิตที่ดีคืออะไร ความหมายของชีวิตคืออะไร คนเกิดมาทำไมเนี่ยครับ เป็นคำถามที่เด็กถามกันเยอะไหมครับ
เนี่ยจะประมาณได้ยากแต่ว่า คืออาตมา จบม.ปลาย เร็วขึ้นหนึ่งปีตอนอายุสิบเจ็ด
ครับ
พอ จบแล้วก็ทำงานหาเงิน ทำงานในที่ก่อสร้าง ที่โกดัง ก็ได้เก็บสตางค์พอสมควรแล้วก็ออกเดินทางทางบก จากอังกฤษไปอินเดีย ก็รถเมล์มั่งรถไฟมั่งแต่ที่ชอบมากที่สุดคือบกรถ
อืม
เพราะว่ามันตื่นเต้นดีแล้วก็มันได้เรียนรู้อะไรต่ออะไรได้ได้เยอะ
ครับ พระอาจารย์เดินทางไปถึงอินเดียเราได้พบกับอะไรบ้างครับ
ก็ต้องการทดสอบตัวเองการเป็นฝึกในการเป็นที่พึ่งของตนแล้วก็สนใจเรื่อง ศาสนาวัฒนธรรมของตะวันออก มากก็เลยไปศึกษาในสำนักฮินดูมั่งไป ทางพุทธมั่งก็ขึ้นไปที่ธรรมศาลาที่สำนักขององค์ดาไลลามะมั่ง ก็เลยว่าเป็นการแสวงหาประสบการณ์ทั่วๆไปทั้งทางโลกทางธรรมแต่หลังจากสักหกเดือนแล้วเงินหมด
ครับ
แล้วอาตมา ก็เกิดความคิด ขึ้นมาใหม่จากการอ่านหนังสือ ของพระญี่ปุ่น รูปหนึ่งพระเซน ที่อบรม ลูกศิษย์ลูกหา ว่าไม่ต้องดิ้นรนวุ่นวายไอ้เรื่องปัจจัยสี่ถ้าถ้าสร้างบารมีจะมาเอง ก็เลยเกิดความคิดอุตรินิดหน่อยว่าจะลองเดินทาง จากปากีสถานไปอังกฤษโดยไม่มีเงิน แต่ก็เดินทางได้ สองสามพันกิโลเหมือนกันถึงชายแดนเทอร์กี้ จึงหมดเงินก็ไม่มีพาสปอร์ตก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี จึงต้องย้อนกลับไปถึงเมืองเตหราน เมืองเตหรานก็นอนอยู่ในซอยหลังสถานทูตฝรั่งเศสแล้วก็ มีชีวิตลำบากสักพักหนึ่งแล้วก็ไปเจอเด็กวัยรุ่นชาวอิหร่านถามว่ามาจากไหนบอกว่ามาจากอังกฤษแล้วว่าอยากจะเชิญเข้ามาอยู่ในบ้านผมมาสอนสอนภาษาอังกฤษ
อืม
มาเป็นพี่ชายผม
ครับ
อาตมาก็รับแล้วก็เลยถูกรับเป็นเป็นลูกชายในบ้านคนอิหร่านสักสามเดือน
ครับ
แล้วก็ได้สอนหนังสือบ้าง ได้ช่วย งานของพี่ชายของเด็กคนนี้ในการหามเตียงพยาบาลตอนกลางคืน
ครับ
ก็เป็นบริษัท รถพยาบาลเอกชน แล้วก็เก็บเงินได้แล้วก็แทนที่กลับบ้านบ้านก็ตั้งใจกลับไปอินเดีย ที่กลับไปอินเดียครั้งที่สองก็เพื่อภาวนาอย่างเดียวไม่เอาอย่างอื่น ก็เลยหกเดือน ต่อนี้ก็เป็นเรื่องการทำความเพียรการการฝึกจิตโดยโดยเฉพาะ
จากการเดินทางทั้งหมดเนี่ยครับนำมาสู่ประเทศไทยได้อย่างไรบ้างครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงว่าพูดภาษาไทยไม่ได้เทศไม่ได้อะไรไม่ได้แค่เป็นพระที่ดี อันนั้นก็เป็นคือการเผยแผ่ พุทธศาสนา
เงื่อนไขที่ทำให้คนเราเกิดความทุกข์นะครับ มันเยอะมากขึ้นไหมเมื่อเทียบกับสามสิบห้าปีก่อน
ถ้าดูจำนวนคนเป็นทุกข์จำนวนหนึ่งที่เข้าวัดจำนวนหนึ่งเข้าบาร์เพราะฉะนั้นเอกคนที่ทุกข์แล้วเข้าวัดก็เป็นพวกที่เป็นทุกข์และมีปัญญาความงมงายของเราในปัจจุบันนี้เห็นได้ยากเพราะมันกลายเป็นสามัญสำนึกว่าเออมันมันเป็นอย่างนี้แล้วเราอาจจะถือว่าเป็นความเจริญด้วยซ้ำไป
น้องคนนี้ที่ผมจะพามาแนะนำนะครับ
ก็คือว่าน้องพลอยอายุยังน้อยแล้วก็มองไม่เห็นแต่เป็นหนอนหนังสือเอาสิ
ฮะ เขาเป็นหนอนหนังสือตัวยงอ่
จริงๆก็ไม่
เออ
า
เชิงกับหนอนหนังสือเหมือนกัน แสงแรก แห่งศรัทธา สู่คนไทยทั้งประเทศ เจาะใจแสงแรก ช่วงเวลาพิเศษแห่งการเติมสติ และแสงสว่างสู่กลางใจผู้ชมทั่วประเทศ ห้ามพลาดเจาะใจแสงแรก ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้